รอทำน้ำหนักอยู่
เอาละครับ ตอนนี้เรามาคุยวัชรพลกันหน่อยครับ สวัสดีครับวัชรพล
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีรายการเมื่อไหร่น้องชาย
เห็นลูกพี่ว่าน่าจะวันที่สองครับ
วันที่สองเจอกับซื่อสัตย์
ครับ
เป็นไงบ้างการเตรียมตัวไปนี้
ก็ซ้อมเหมือนเดิมพี่ ก็เกือบเป็นเดือนเตรียมตัว
อืมเป็นเดือนเลยรอบนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่า
เพราะว่า
อืมช่วง
ชกเสร็จก็พักอาทิตย์นึงแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย
ครับ ในช่วงหลังเนี่ยผลงานเราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ชนะใครบ้างเนี่ยช่วงหลัง
ก็ชนะซีอุยแล้วก็ประตักสยาม
สองคนน็อกทั้งสองไฟต์ป่ะ
ครับ
โอ้โหช่วงนี้นี่โหดมากร่างกายดี
<laughs> ครับก็กลับเริ่มกลับมาแล้วครับ
อืมคราวนี้ต้องเจอกับซื่อสัตย์
ครับ
สไตล์ก็คล้ายๆกัน
ครับ
แต่ไงชอบไหมสไตล์แบบนี้
ก็ ก็น่าจะต่อยง่ายกว่ามวยซ้ายครับ
อ๋อ
เพราะว่ามวยซ้ายบางทีมันบังยากครับ
อืมไม่ค่อยชอบต่อยกับมวยซ้าย
ครับ
นะแต่ว่าต่อยซื่อสัตย์นี่สนุกแน่
ครับ ก็น่าจะสนุกครับ
อืมเคยต่อยกันยังครับ
ยังครับผม
ไม่เคยก็เป็นคู่ที่แฟนมวยอยากดูมากนะครับแล้วไฟต์นี้นี่ปล้ำกับใครบ้างซ้อมกับใครบ้าง
หลายคนครับผม ว่ามีพวกพี่ปาล์มมาช่วยด้วยครับ
อืม
แล้วก็ปั้มกับพวกน้องๆในค่ายอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วคู่ลงนวมอ่ะลงนวมกับใคร
เยอะ ผู้ลงนวมบางทีก็ให้อาจารย์เด็ดดวงลงให้ครับ
อ๋อลงอาจารย์เด็ดดวงเลย
ครับ
แล้วนักมวยในค่ายใครลงให้
ก็มีสลับกับพวกน้องๆในค่ายนะครับผม
อ๋อมีหลายคนนะช่วยกัน
ครับหลายคนช่วยกันครับ
นะครับดูเทปซื่อสัตย์แล้วลูกไหนอันตรายสุด
ก็เขาก็มีเตะมีหมัดรุนแรงเหมือนกันครับ
อืม
เขาก็หนักด้วย
ครับ
ครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่าด้วยครับ
อ่าในในความรู้สึกเรากับซื่อสัตย์เนี่ยมีโอกาสไม่ครบห้ายกไหม
ก็แล้วแต่จังหวะแล้วโอกาสครับพี่ เพราะว่ามวยมันอาจจะพลาดกันได้ครับ
ครับ อืมมันก็ชิงกันทำอะเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าต่อยครบห้ายกน่าจะสนุกครับผม
ครับดูเดือดแน่นอน
<laughs> ก็อยากให้ได้ดูเดือดกันครับ
ครับก็ได้ลุ้นรางวัลดูเดือดแห่งปีด้วย
ครับผม
นะครับหวังไหม
ครับ
หวังไหมดูเดือดแห่งปี
ก็ ใครๆก็อยากได้นะพี่เนาะแต่มันก็ต้องอยู่ที่เกมบนเวทีครับ ว่าจะต่อยกัน
อยู่ที่
ยังไงครับ
ก็อยู่ที่เราด้วยคู่ต่อสู้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้อง
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมเต็มที่ทุกไฟต์ครับผม
อืมน้ำหนักตกลงเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้าโอเคนะร้อยสิบเก้า
ครับสบายสบายหน่อยครับ
ไม่ต้องคุมเยอะ
ครับ
นะครับถ้าร้อยสิบเก้าทำประมาณกิโลเนี่ย
น่าจะสามโลครึ่งครับ
สามโลครึ่งโหสบายเลยโอ้โหช่วงหลังผลงานดีนะอ่ะก็ขอให้โชคดีครับน้องชายครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับ